และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมเพมาโกะทิมพูที่ประทับ ถึงยังบริเวณซุ้มประตูด้านทิศใต้ป้อมทาชิโชกรุงทิมพู เพื่อส่งร่วมในพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการ โดยมีขบวนรับเสด็จเกียรติยศ หรือขบวนชิปเร็ว เดินนำหน้ารถยนต์พระที่นั่ง ซึ่งเคลื่อนอย่างช้าๆ ไปยังประตูทางเข้าทิศเหนือของป้อมทาชิโช ระยะทางประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ขบวนชิปเร็วเป็นขบวนแห่ของบรรพชิต ผู้นำด้านจิตวิญญาณ เจ้าหน้าที่ระดับสูงและนักดนตรี ซึ่งจัดขึ้นในโอกาสสำคัญของภูฏาน เช่น การรับเสด็จพระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์ ข้าราชการ และแขกระดับสูง เพื่อชำระล้างเส้นทางให้แก่แขกเกียรติยศ มีนัยยะทางจิตวิญญาณ เป็นการขจัดอุปสรรคและพลังงานเชิงลบ สร้างสมดุลและความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้เข้าร่วมและสถานที่ และมีนัยยะทางสัง